คือเราสามารถ หมุนวนตำแหน่งได้ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอะนะ แต่มันก็สมควรมีตำแหน่งที่หนูเล่นได้ดีที่สุดเหมาะกับหนูที่สุดตำแหน่งหนึ่งหรือ2ตำแหน่งเท่านั้น ทุกอย่างเริ่มจากการฝึกซ้อมมาดูนะ ต่อนี้หน้าเป้านะอยู่กลางสนามนะมีแบ็คมีปีกซ้ายรออยู่ มีปีกขวารออยู่นี่หนูเลยทุกครั้งที่หนูเลี้ยงเป็นไปได้มากสุด มองที่ประตูเกิน 80% ดูโค้ชนะเนี่ยคลิปเนี่ยพอเคลียร์เริ่มเขียนนะมองแล้วเนี่ยมองไว้ปึ๊บเนี่ย มองไว้ เนี่ยอาจจะว่าให้มองเนี่ยนี้ ปึ้งวน กลับมา เนี่ย มอง แต่บอลมา นะ เราจะได้เห็นอะไร
ประตู
ว่าเขา
เขา วิ่งเข้ามาหรือไม่วิ่งเข้ามา
หรือยืนอยู่ตรงไหนเขายืนอยู่ตรงกลางประตูไหมหรือไปยืนมุมซ้ายหรือขวาไหมถูกไหมโอเคไปเริ่ม มองตั้งแต่ก่อนมองก่อนออกไปก่อนไป มองไว้ โอเค โอเค มองอยู่แล้ว มาโอเคนั่นแหละอยู่เยี่ยม มองเยี่ยม เฮ้ย มาดูหน้า มองโอเค ไป เรื่อย มา จังหวะเยี่ยมเลยนะต้องเป็นแบบนั้นเกิน 80% ถือว่าใช้ได้แต่ เซตนี้ลองเพิ่มให้มันเกิน 80 ดิ อันนี้ได้8คะแนนเต็ม 10 ลองเพิ่มให้เป็น 8.5 หรือ 9 ได้ไหม ก็มองให้มากขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับเลี้ยงบอลให้ติดเท้าเหมือนเดิม โอเคนะไปเดี๋ยวความเร็วค่อยอีกเซตหนึ่งลองไปช้าๆแล้วก็มองให้มากกว่าเดิมก่อนไปเริ่มจากการมอง ไป มาต่อกระดูกกันต่อเลยต่อโอเค โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอเคมองไว้ โอเค ไม่มองโอเคเยี่ยม โอเคเยี่ยมมากเป็น 8.5 โอเคหายใจลึกเรื่องสะดุดไม่เป็นไรเพราะจุดส่งคือของโค้ชคือให้หนูมองจังหวะที่เลี้ยงบอลน่ะ บางคนเก่งเลี้ยงบอลแต่ว่าก้มหน้าเล่นก็ไม่ได้เปรียบ ก็ไม่รู้ว่าคู่สู้เขามาตรงไหน เขามาแย่งเราตรงไหน เพื่อนวิ่งเติมไปให้บอลเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเราก้มหน้า จังหวะที่เลี้ยงเราจังหวะก้มหน้าเราก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของประตู ว่าเราจะยิงตรงไหน แต่ถ้าเราเลี้ยงและเรามองไปมองเพื่อนมองคู่สู้มองประตู ซึ่งมันยาก แต่ทุกอย่างเริ่มจากการฝึก ยิ่งฝึกบ่อยๆหนูก็จะทำได้ชิน รอบนี้ได้ 8.5 นะไอเรื่องความสะดุด พอสะดุดแล้วไม่ต้องตกใจก็รีบเอาบอลไปเลี้ยงต่ออันนี้ลอง ให้มากกว่า 8.5 และลองเพิ่มความเร็วโอเคมา เริ่มจากการมอง มองนะโอเค โอเค นั่นแหละโอเค มันมีความสัมพันธ์ระหว่างสายตาเท้าแล้วก็ลูกบอล ต้องไปพร้อมกันโอเค เยี่ยม เอ๊ะมากลับมา ไปถึง เพราะ ฝึกเด็กฝึกชำนาญแล้วเล่นมาจนชินแล้วฝึกมาเยอะแล้วจนเรารู้ว่าเราจังหวะที่เราเลี้ยงบอลนะบอลอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวโค้ชทำให้ดู นะโค้ชจะเลี้ยงบอลโดยที่ไม่ได้มองลูกบอลพร้อมกับมองเพื่อน3ตัวบนไปดูนะเริ่ม เห็นนะ หนูก็ทำได้ แต่ต้องฝึก ยิ่งถ้ายังทำไม่ดีก็ต้องฝึกบ่อยๆฝึกทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้ถ้าหนูเลี้ยงบอลในที่ไม่เงยหนูสามารถที่จะ ให้เพื่อนได้จังหวะที่หนูเงยหน้าอยู่เนี่ยหนูสามารถปึ๊บ เห็นปะที่ให้เพื่อนได้หนูจะเห็น ว่าเพื่อนไปตรงไหน หนูจะเห็นว่าคู่สู้เขาไม่แย่งตรงไหนเห็นว่าประตู มายืนตรงไหน มาอีก2เซต